พี่อยากจะทำอะไรเพื่อเป็นการบอกให้สังคมใบนี้ให้โอกาสกับคนพิการมากขึ้นไหมคะ
จริงๆสิ่งที่อยากจะฝากมากกว่าสังคมก็คือฝากคนพิการด้วยกันเองเนี่ยนะ
ค่ะ
เรา ต้องแสดงศักยภาพของเรา แล้วก็เดินทางสู่เป้าหมายมากกว่าการนั่งรอโอกาสทำชีวิตเราให้พร้อม เมื่อโอกาสมีเราพร้อมเราก็สามารถที่จะหยิบฉวยได้โดยเมื่อไหร่เราจะมีโอกาส ก็ เราไม่ทำอะไรอ่ะมันจะมีโอกาสได้ไง
นั่งรอแล้วไม่เดินอืม ค่ะ
ซึ่งสังคมให้โอกาสไหม ผมว่าสังคมอ่ะเปิดพอสมควรแล้ว
ค่ะ
เมื่อเขาให้โอกาสมาแล้วเนี่ยเราจะรักษามันได้ไหมเราจะทำมันได้ไหม
อืม อืม
แต่ผมมาตั้งคำถามกลับกับคนพิการด้วยกันเองเนี่ยว่า คุณเตรียมตัวพร้อมที่จะรับโอกาส หรือยัง